พี่จุ๋มตัดสินใจทำอินดีมเพราะอะไร
เพราะเป็นหนี้ค่ะ
เป็นหนี้
ค่ะ ก็เลยมองหาอาชีพเสริมรายได้เพิ่มค่ะ ที่ทำคู่กับงานประจำได้
ค่ะแล้วมันเป็นออนไลน์เนาะ TikTok ก็ช่องของใครเราก็ไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
แล้วทักไปแล้วเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่มาหลอกเรา
อืมน่าสนใจใช่ใช่
ก็
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Spotlight ที วี ครับ ผมยศจันทนาเสวี นักธุรกิจที่มีรายได้เดือนละ หนึ่งล้านบาทติดต่อกันมามากกว่า ห้า ปี จากอุตสาหกรรมมหัศจรรย์ที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่ายครับ วันนี้ฮะ พวกเรา Spotlight ที วี จะพาทุกท่านเข้าสู่อีเวนต์พิเศษที่ยอดเยี่ยมมากๆ Leader Coach ครับ เพราะผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าทุกความสำเร็จมันมีร่องรอย และยิ่งถ้าเป็นความสำเร็จที่สดใหม่เพียงเท่าไหร่ก็ตาม มันยิ่งมีร่องรอยที่ชัดเจนเท่านั้น เราอยากจะให้ทุกคนได้เป็นผู้ชนะในธุรกิจเครือข่ายครับ เราจึงติดตามเรื่องราวของผู้สำเร็จที่สดใหม่นำมามอบให้กับทุกท่าน อย่าลืมติดตามพวกเรากันนะครับ สวัสดีครับ ผมยศจันทนะเสวีครับ
สวัสดีค่ะโค้ชแมนบุษพัฒน์ผู้มากค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับ จะพาทุกท่านมารู้จักกับที่ผมบอกเอาไว้ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดแกร่งครับ สวัสดีครับ ครับผม พี่
จุ๋มค่ะ
พี่จุ๋มนะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มต้นสัมภาษณ์กันให้พี่จุ๋มได้ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ เป็นใครมาจากไหนครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มดวงรัตน์พงษ์พินทุการนะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานประจำค่ะ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมบอกไปข้อมูลนั้นถูกต้องไหมที่บอกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ลูกๆก็โตละ
ค่ะ
นะครับ แต่ก็ยังมีหนี้สิน
ใช่ค่ะ
ขอเริ่มต้นคำถามแรกอย่างนี้ครับพี่จุ๋มขออนุญาตเรียกพี่จุ๋มนะ
ค่ะ
พี่จุ๋มตัดสินใจทำอินดีมเพราะอะไร
เพราะเป็นหนี้ค่ะ
เป็นหนี้
ค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าถึงลูกจะโตแล้วหนี้สินก้อนนี้ที่เราใช้ชีวิตมาก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่อยากให้ลูกๆเป็นรับภาระอันนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยมองหาอาชีพเสริมรายได้เพิ่มค่ะ ที่ทำคู่กับงานประจำได้ค่ะ
ค่ะแล้วพี่จุ๋มอ่ามาเจอนะช่องทางมาเจอโอกาสตรงเนี้ยได้ยังไงคะพี่
ก็มีวันหนึ่งค่ะนั่งตอนแรกอยากหารายได้เสริม
ค่ะ
หารายได้เพิ่มทำคู่กับงานประจำนะคะ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็วันหนึ่งก็เล่น TikTok ค่ะ แล้วก็เลื่อนฟีดไป
ค่ะ
อืม
ดูว่ามี
อืม
มี TikTok ของโค้ชเอ้ยของพี่จิมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยกดเข้าไปดูค่ะ เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือตอนตอนนั้นเดี๋ยวคำว่าเจอ TikTok ของพี่จิมรู้จักกับพี่จิมอยู่แล้ว
ไม่รู้จักค่ะ
อ๋อคือก็เล่น TikTok ของเราไปแหละเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็มีโปรเจกต์ปลดหนี้โผล่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
สนใจ
สนใจค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ก็อยากหารายได้เสริมหารายได้เพิ่มมาจุนเจือครอบครัวค่ะเพื่อจะได้แบ่งเบาภาระของตัวเองอีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ฮะ อือฮึ ทักไปสมัครเลย
ไม่ค่ะ
อ้าว
<laughs> กดเข้าไปดูก่อนค่ะ
<laughs> อ่า
เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้
ก็คือได้ข้อมูลเบื้องต้นมาก่อน
ค่ะ
ครับว่าว่าเป็นโปรเจกต์ของใครอะไรยังไง
ค่ะแล้วมันเป็นออนไลน์เนาะ TikTok ก็ช่องของใครเราก็ไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
แล้วทักไปแล้วเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่มาหลอกเรา
อืมน่าสนใจใช่ใช่
ก็ไปศึกษาทาง YouTube ก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กดเข้าไปดูว่ามีเป็นของคุณก้อง
ค่ะ
อัครนิติพล เจ้าของและพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้าน
ค่ะ
ซึ่งก็เป็น เอฟ ซี ท่านอยู่แล้วค่ะ ก็เลยทำให้มั่นใจเข้าไปใหญ่ค่ะ ว่าไม่หลอกไม่โดนหลอกแน่นอนค่ะ
ไม่โดนหลอกแน่นอนธุรกิจนี้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ผู้แนะนำเราอะเราไม่เคยรู้จักเขามั่นใจเขาได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทำให้มั่นใจค่ะ
ทำให้มั่นใจยังไงเอ่ย
ก็เป็นของคุณก้องค่ะเลยมั่นใจค่ะ
อ่า
อ๋อคือตอนนี้เนี่ยฉัน
อืมคือ
เอฟซี คุณก้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
มั่นใจละอืม
โค้ชโค้ชแมงนึกออกไหมฉัน
ก็ถูก
เอฟ ซี คุณก้อง
อ่าค่ะ
ตอนนี้ใครทำงานกับคุณก้องนี่คือฉันก็ไว้วางใจไปด้วยเลย
ไว้วางใจเลย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ทักไปหากับพี่จิม
อืม
ค่ะ
ได้ข้อมูลมาเสร็จเรียบร้อยยังไม่ตัดสินใจสมัคร
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะสมัคร
ค่ะ
ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนค่ะ
คือช่วงนั้นหาข้อมูลเพิ่ม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าไปเจอ YouTube มีข้อมูลแผนการตลาดข้อมูลสินค้าตรงจริตกับเราไหม
ตรงค่ะ
ตรงได้อยู่นะ
ค่ะ
เออแล้วก็ตัดสินใจเริ่มต้นเลย
ค่ะ
หลังจากตัดสินใจเริ่มต้นประสบความสำเร็จทันที
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทำยังไง
ก็ศึกษา เขาจะมีโค้ชสอนค่ะจับมือพาทำ
อือหือ
อืม
อือหือ
แล้วก็แบ่งเวลาวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงค่ะ
ก็คือจากงานประจำ
ใช่ค่ะว่างจาก
อืม
งานประจำก็ไม่ได้หยุด
ค่ะ
ก็ทำต่อไป
ค่ะ
แล้วหลังเลิกเลิกงานก็มาทำ
ค่ะ ทำควบคู่กันไปไม่กระทบไม่มีผลกระทบกับงานประจำค่ะ
ทำยังไงคะพี่วิธีการทำเขาทำออนไลน์หรือว่าเขาไปเจอตัวหรือเขาทำแบบไหนแล้วเขาสอนงานยังเรายังไงให้เราสำเร็จได้คะ
ก็
อืม
ก็สอนทางโทรศัพท์ค่ะ แบบว่าศึกษาเราจะมีแบบมีทีมค่ะใช่ค่ะมีไลน์
อืม กลุ่มไลน์อ่ามีกลุ่มไลน์แล้วก็โทรหา
ค่ะ
เมื่อกี้น่าจะพูดพยายามพูดคำว่า
อืม
โอ พีพี
ค่ะ อ๋อ
กลุ่มให้ข้อมูลเปิดโอกาสทางธุรกิจ
ค่ะอืม
ค่ะ
ถูกไหมซึ่งเขาจะมีจัดประชุมกันอยู่ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
นี่ผมเชื่อแล้วนะโค้ชแมงว่ามือใหม่จริงๆ
ค่ะ
ครับเพราะศัพท์เฉพาะบางคำในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยอาจจะยังไม่
เราก็ไม่รู้อืม
เออเขายังไม่รู้เลยแต่ก็ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
ผมชักสงสัยแล้วโค้ชแมงว่าอันนี้เป็นงานเครือข่ายตัวแรกของพี่จุ๋มไหม
ใช่ค่ะ
ตัวแรกเลย
อืม ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนมาชวนทำเครือข่ายมั้งปะ
ก็มีค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เปิดใจค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็กลัวโดนหลอกเหมือนกัน
อืม
แสดงว่าโชคดีเป็นของพี่จิมที่พี่จิมทำกับบริษัทของพี่ก้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าพี่จิมไม่ได้ทำกับบริษัทพี่ก้องจะทำไหม
ไม่ทำค่ะอืม
ไม่ทำค่ะ <laughs> ไม่เอาแน่ๆ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีแคมเปญที่เรียกว่าอ่า Leader Coach
Leader Coach อืม
ค่ะ
แล้วตัวเราเองหลังจากรู้แคมเปญนี้
ไม่ได้ต้องได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องได้เท่านั้น
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่ค่ะ
ได้บอกว่าเป้าหมายของเราเป็นยังไงให้กับทีมโค้ชเลยไหมครับว่าเราอยากจะเป็น Leader Coach
บอกค่ะ
เขาช่วยเราไหมฮะ
ช่วยค่ะ ค่ะช่วย
ครับโค้ชช่วยยังไงบ้างครับ
ช่วยแนะนำค่ะแล้วก็สอนจับมือพาทำค่ะ
ฮะ
เรามีห้อง
ห้องโอ
โอพีพีค่ะ
พีพีเขามีห้อง โอ พี พี
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่จุ๋มบอกเราหรือยังนะว่าเธอทำมานานหรือยัง
ช่วยในการทำงาน อ่ะยังไม่ได้บอกเลยว่าทำมากี่เดือนกี่ปีกี่วัน
เออยังไม่ได้บอกเลย เออ ผมก็ ผมก็ตัดสินใจไปแล้ว นึกว่าน่าจะทำไปหลายปีแล้ว
อืม
พี่จุ๋มทำมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็สิบสามเดือนค่ะ
สิบสามเดือน
สิบสามเดือน
หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้สิ่งที่อินดีมตอบรับกลับมาหาพี่จุ๋ม
ตอบโจทย์ค่ะ
ตอบโจทย์นะ
ค่ะ
คุ้มค่าอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผมทราบมาว่าใครที่ได้เป็น Leader Coach จะได้พบกับทางคุณก้อง จะได้ถ่ายรูปโปรไฟล์ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่จิพี่พี่พี่จุ๋มเนี่ยดูนิ่มนิ่มติ๋มติ๋มอย่างนี้ ได้เจอไอดอลในดวงใจอย่างพี่ก้องเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ประทับใจค่ะอบอุ่นค่ะแล้วก็มีเป็นครอบครัวค่ะ
เหมือนตัวจริงนี่หล่อเหมือนในทีวีนะ
หล่อค่ะหล่อมากเลยค่ะ
คิดว่านี่คือบริษัทที่เราจะฝากชีวิตไว้ได้จริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือเป็นอ่าสุดท้ายเลยค่ะ
อืม
คือจะทุ่มเทกับอินดีมให้มากที่สุดเลยค่ะ
ตอนนี้มั่นใจแล้วทำแล้วมีผลลัพธ์แล้ว แล้วอยากจะบอกเพื่อนๆยังไงบ้างสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ค่ะ
ค่ะก็จะอยากจะบอกว่ามีทีมสอนมีโค้ชสอนจับมือพาทำจนสำเร็จค่ะแล้วก็มีห้องเรียนรู้ห้อง โอ พี พี เนี้ยค่ะ
อืม ผมว่าเป็นอีกอีกหนึ่งตัวอย่างนะ ที่ไม่จำเป็นต้องเก่ง
ค่ะ
ไม่ต้องพูดเก่ง ไม่ต้องคล่อง หลายๆครั้งเราคิดกันไปเองนะ ผมว่าผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะดูแล้วรู้สึกว่าเราคิดกันไปเองว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเราจะต้องพูดเก่ง ผมไม่ได้บอกว่าพี่จุ๋มพูดไม่เก่งนะครับ พี่อาจจะแค่วันนี้มีความตื่นเต้นในการสัมภาษณ์กัน แต่มันเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆนะโค้ชแมงเนาะ
ค่ะ
ครับว่า เออ ถ้าเกิดคนแบบเราๆอ่ะที่ไม่ได้มีทักษะการพูดอะไรมากมายทำธุรกิจอินดีม พี่จุ๋มน่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าก็สำเร็จได้เช่นกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ เป้าหมายหน่อยดีกว่า วันนี้เราบันทึกเทปกันเดือนธันวา ปีหน้าของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยากจะได้สักเท่าไหร่จากอินดีมดีครับ
อยากจะรับเงินล้านค่ะ
อยากจะรับเงินล้านจากธุรกิจอินดีม อ่ะ เรายังไม่ต้องพูดถึงว่าเราจะได้ไหม เชื่อไหมว่าเราจะได้
ได้ค่ะ
เชื่อไหมว่าอินดีมจะมอบให้เราได้
เชื่อค่ะ
ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ ไม่รู้นะ ผมว่านอกเหนือจาก ผมว่าทั้งผมและโค้ชแมงเนี่ยรู้สึกเหมือนกันคือ มันมีบางอย่างที่เป็นความมั่นใจนะโค้ชแมงเนาะ
ค่ะ
ครับ ที่ทำให้พี่เขาผมก็เชื่อว่าได้ โค้ชแมงคิดว่าไง
ก็เห็นพี่เขาเนี่ยนะคะก็พูดไม่ค่อยเก่งนะแต่สามารถสำเร็จได้แล้วก็สามารถมานั่งอยู่จุดจุดนี้ได้แมงก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะคะที่อาจจะกลัวอาจจะไม่กล้าเฮ้ยเราไม่เก่งเราจะทำได้ไหม
อืม อืม ใช่ใช่
อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเลยนะคะบอกว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็มีทีมเนาะที่จับมือแล้วก็พาเราทำเรามีห้องบรรยายนะคะที่พร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคน
มีเครื่องมือคอยช่วยเหลือคือไม่ได้ทำคนเดียว
มีเครื่องมือคอยช่วยเหลือ
ใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็มีทีมมีทุกอย่างคอย support ให้กับเรา
มี
ค่ะ
ค่ะมี
ขอเพียงอย่างเดียว คือ
เริ่มให้ได้
ตัวเราเองต้องเริ่มมันให้ได้
เริ่มให้ ค่ะ
ถ้าเราไม่เริ่ม ทุกอย่างก็อยู่ที่เดิม
ค่ะ
ครับ
เราไม่ทำเขาก็ทำค่ะ
เออเออชอบ
เออ เราไม่ทำเขาก็ทำค่ะ
เราไม่ทำเขาก็ทำ ฮะถ้าวันนี้เราไม่ทำคนอื่นก็ทำ
อืม
ใช่ค่ะ
เออแล้วแล้วยังไงแล้ว
ถ้าเราไม่ทำเราก็อยู่ที่เดิมค่ะ
ก็อยู่ที่เดิมแล้วเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
เราก็จะเครียดอยู่กับปัญหาหนี้สินตรงนั้น
ค่ะ
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้พี่จุ๋มอยากจะฝากอะไรถึงทุกๆคนที่กำลังได้รับชมอยู่ตอนนี้บ้าง
ค่ะ ในธุรกิจอินดีมนะคะ ได้จริงค่ะ รับรายได้จริงค่ะ ไม่ต้องกลัวถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มั่นใจในผู้บริหารค่ะ แล้วก็มีทีมสอน โค้ชสอน จับมือพาทำจนสำเร็จค่ะ
โอเคนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะโค้ชแมงนะที่แบบเราได้มีการสัมภาษณ์แล้วก็เจอกับ การสื่อสารที่ไม่ได้บอกว่าเป็นความคล่องแคล่ว ผมว่ามันชัดเจนมากนะครับว่า อย่าอย่าไปมองว่าตัวเองพูดเก่งพูดไม่เก่งถึงจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวครับ ตัวอย่างเหล่านี้ที่ออกใน Spotlight ที วี เนี่ยเป็น หลักฐานความสำเร็จที่ชัดเจนที่มีชีวิต
ค่ะ
เราทำได้ ใครก็ทำได้ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่อยากจะมาเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้แล้วก็ธุรกิจนี้นะครับก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เหมือนเหมือนกันพัฒนาไปด้วยกันครับที่นี่มีทีมโค้ชที่อินดีมมีเพื่อนๆที่คอยจับมือร่วมกันทำ และเตรียมตัวของตัวเองไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าแสงสปอตไลท์ครั้งต่อไปของเราอาจจะกำลังส่องไปที่คุณสำหรับวันนี้ครับผมยศจันทนะเสวี
โค้ชแมงบุษพัฒน์ผู้มากค่ะ
จุ๋มดวงรัตน์พรหมพินทุการค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่จุ๋มมากครับ
อยากจะรับเงินล้านค่ะ
อยากจะรับเงินล้านจากธุรกิจอินดีมเชื่อไหมว่าเราจะได้
ได้ค่ะ
เชื่อไหมว่าอินดีมจะมอบให้เราได้
เชื่อค่ะ
ผมก็เชื่ออย่างนั้นครับ
เราไม่ทำเขาก็ทำค่ะ
เออเออชอบ
เออ เราไม่ทำเขาก็ทำค่ะ
เราไม่ทำเขาก็ทำ ฮะถ้าวันนี้เราไม่ทำคนอื่นก็ทำ
อืม
ใช่ค่ะ
เออแล้วแล้วยังไงแล้ว
ถ้าเราไม่ทำเราก็อยู่ที่เดิมค่ะ
ก็อยู่ที่เดิม